ກະກາບສະບາຍດີເພື່ອນໆແລະ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้พ้อกับดอน สปป.ลาวอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้ดอนกะสิออกไปข้างนอกกับภรรยาเนาะทุกคนเนาะ สิออกไปงานผูกแขนเอิ้นขวัญสองคนพู้นเนาะทุกคนเนาะ กะหมู่คู่แล้วก็หลายๆคนเนาะ เพิ่นสิมาร่วมงานเนาะทุกคน มื้อนี้ก็สิเดินทางกะ กะบ่ไกลปานใดดอกทุกคนเนาะ
อ๋อ
จากบ่อนดอนอยู่กับบ่อนเพิ่นอยู่เนาะทุกคน ก็บ่ไกลปานใดเนาะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งรถเมล์อยู่เนาะทุกคนเนาะ กำลังสิเดินทางไปฮอดละ ใกล้ๆแล้วล่ะทุกคน
เบิ่งนะทุกคนนะตอนนี้ นี่ เห็น ทางเขาอยู่นี่เลยทุกคนนี่ โอ้คักว่ะบอลอยู่บอลนี่ แม่นไผละยางมาหำ ใหญ่ขนาดทุกคน จักแม่นบ่แม่นยางมาเซยเด้อทุกคน แม่นบ่นี่ โอ้ย โอ้ซอยเงียบอิสระดีทุกคน
ตอนนี้ก็เข้ามานั่งอยู่ในงานผูกแขนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็พ้อกันหลายคนแล้วเนาะทุกคน พ้อหน้าพ้อตากันตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวเป็นสาวกันก็มาพ้อกันเนาะทุกคนเนาะ
น้องบอกให้เศร้าคือเศร้าแล้ว
ยูทูบอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ก็พากันเล่นน้ำไปนำเนาะทุกคนเนาะ อากาศร้อนนะทุกคน
เอ้า
ก็พากันนั่งรอเวลาเนาะทุกคนเนาะ รอเวลา อ่า ที่ว่าสิผูกแขนเนาะทุกคนเนาะ เป็นเวลาได้ทุกคน พากันนั่งลมกันเว้ากันพ้อกัน บ่ได้พ้อกันแต่โดนทุกคนเนาะ นั่งลมกันเนาะทุกคน อันนี้ก็แบ้เนาะทุกคน รอสังหาร
ขาแบบแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะแบบ แบบ สปป.ลาวเลยนะทุกคน
ตอนนี้ก็ต้มน้ำเนาะทุกคนเนาะ ให้มันเดือดค่อยเอามาลวก ลวกเนาะ ลวกขนมันแล้วก็ขูดขนออกเนาะทุกคน หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เอามาเนี่ยถอกใส่จั่งซี้แล้วก็ขูดขูดเนาะทุกคน ขูดจนออกเบิดพู้นแหละทุกคน จนเหลือเห็นแต่หนังแต่เนื้อมันพู้นแหละทุกคนเอ้ย
เอาลงยูทูบ
อันนี้ก็คือเลือดแป้ง เลือดแป้งเนาะพี่น้องเนาะ ຫຼັງຈາກກິນເລືອດແປງເສັດເນາະທຸกคน ก็มีก้อยมีลาบมาเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ของแซ่บๆเด้มื้อนี้ ของแซ่บๆเด้อทุกคนนี่
เอาแบะดิ อืมเสร็จไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้เวลาผูกแขนแล้วทุกคนเนาะ ก็ผูกแขนสองคนเพิ่นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็หลายคนก็กำลังทยอยทยอยเข้ามาเนาะทุกคนเนาะ หลังจากผูกแขนเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้เวลามาม่วนมาซื่นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็อ้ายน้องเรากำลังพากันฟ้อนเนาะทุกคนเนาะ ฟ้อนแล้วก็พ้อกันแล้วก็ฟ้อนไปเต้นไปเนาะทุกคนเนาะ ก็ม่วนซื่นกันหลายเติบเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็สิบ่ได้ยินเสียงเพลงเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าดอนย้านแบบว่าติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนเนาะ ดอนก็เลยปิดเสียงไว้เนาะทุกคน เอาเสียงดนตรีมาใส่แทนเนาะทุกคนเนาะ ก็จั่งใดก็ม่วนคือเก่าแหละทุกคน เพราะว่าเบิ่งบรรยากาศนี่ก็ม่วนซื่นกันหลายเนาะทุกคนเนาะ บ้านเราเองมาพ้อกันพบกัน แล้วก็ม่วนซื่นกันตลอดนะทุกคน เมือบ้านก็ยังคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มาพี้ก็ยังม่วนกันคือเก่าเนาะทุกคน ที่ทุกคนเห็นนี่ก็เป็นบ้านเดียวกันเบิดเนาะทุกคนเนาะ ประมาณสี่ห้าสิบคนนี่แหละทุกคนเนาะ เพราะว่างานนี้ก็มาให้กำลังใจกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ละคนก็งานผูกแขนนี่ก็มาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันพ้อกันดีใจเนาะทุกคนเนาะ มีแต่บ้านเดียวกันเบิดเนาะทุกคน ก็ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ ดอนก็สิได้กลับแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังกำลังถ่ายบรรยากาศ เอ่อ บรรยากาศพากันฟ้อนพากันเต้นนะทุกคน ก็ม่วนแรงนะทุกคนเนาะ ใกล้สิเมือเนาะทุกคน
<laughs> ถ่ายมันแล้วซะย่องอันเนาะเอ้ย
หลงรักเมียเขาผู้สาว
คนละตอนแหละ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังได้ที่เนาะทุกคนเนาะ กะม่วนซื่นกันอยู่เนาะทุกคน กะกำลังสิได้จวดไปจวดมาเนาะทุกคนเนาะ เครื่องเสียงนี่กะทนขนาดเนาะทุกคนเนาะ ม่วนหลายเนาะทุกคน คลิปนี้ก็คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเพื่อเป็นกำลังใจให้ดอน สปป.ลาวเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบใจเด้อทุกคน บ๊ายบาย